เอา หลังจากคลิปที่แล้วเราเอาให้เบิ่งตอนปลุกแจ ปลุกแจ ปลุกก้นเฮ็ดกระบะมืดนี่ล่ะ ของหน่วยนี้เราก็ผ่านมาสองคลิป คลิปที่แรกก็ก่อก้นให้เบิ่ง คลิปที่สองก็มาสานลายขัดเป็นลายกระบะมืด คลิปนี้สิเป็นคลิปเริ่มต้นเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มต้นเสียบ เริ่มต้นเสียบตอกสานปอกห้า เพราะว่าของหน่วยนี้สิเป็นของปอกห้า นี่ไม้ตอก ไม้ตอกต้องห้าเส้น ไม้ตอกสานต้องห้าเส้น ตอกสานห้าเส้นที่เราเตรียมไว้ เอา บัดนี้สิมาเริ่ม เริ่มเสียบตอกเส้นแรกเด้อพี่น้องเด้อ มันอยากเฮ็ดยากเด้อ <coughs> เพราะว่าบ่อีหลีมันก็บ่อยู่ มันเสียบบ่ค่อยอยู่ เส้นแรก นี่ เส้นที่สอง เส้นที่สองก็ห่างกัน แยกกัน แยกกัน บา บาซองหนึ่ง บาซองหนึ่งเท่ากับสองเส้น สองเส้น สองเส้นตอกซั่ง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นสุดท้าย มัน มันสิบ่อยากอยู่เวลาเราเสียบมันบ่ทันได้แน่น นี่มันสิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้อง นี่ เริ่มต้น เอาให้เบิ่งชัดๆก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับเส้นนี้ เริ่มต้น เริ่มต้นปอกห้า เสียบ บัดนี้เราสิเดินเส้นหลังก่อนเด้อพี่น้อง บ่คือไผ่กาวเด้อ ไผ่กาวสิเดินเส้นทางกลางก่อน ปอกห้าเดินเส้นหลังก่อน ตัวนี้เต็งไว้ซะก่อน เต็งตัวนี้ไว้ หนึ่ง สอง สาม ข้ามสามพี่น้อง ข้ามสาม ข้ามสามลอดสอง ปอกห้าอย่าลืมว่าข้ามสามลอดสอง มันสิยากแบบนี้ล่ะ มันอันแบบว่าตอกมันบ่อยู่ ข้ามสามลอดสอง มา ลอดสองมา มันสิมาเป็น นี่ มันสิออกมาโผล่ออกมาทางกลาง มันสิโผล่ออกมาทางกลาง อยู่ทางเทิงนี่สองเส้น อยู่ทางลุ่มสองเส้น ง้างให้เบิ่งหลายบ่ได้ มันสิแล่นออก บัดนี้เฮา เฮานับข้ามสามมาอีกบัดนี้ เส้นนี้ เส้นที่เฮาสิเดิน หนึ่ง สอง สาม นับข้ามสามมันมา มันสิมาลง มันสิมาลงทางหน้าฮูเดียวกันกับอันเส้นสุดท้ายออกมานี่พอดีเลยพี่น้องนะ เส้นสุดท้ายออกมานี่พอดีนี่ เส้นนี้ก็ข้ามสามมาก็สิมาลงนี่ ลงนี่ก็เกี่ยวลงไปนี่ นี่ ข้ามสามลอดสองนะ ได้เส้นหนึ่งละ บัดนี้เส้นที่สองบัดนี้ เส้นที่สอง เส้นที่สองนี่มันสิมาเป็นเส้นท้ายเด้ กลายมาเป็นเส้นท้าย เฮาก็เดินอีกนะ นี่ ข้ามสอง ข้ามสามลอดสอง ข้ามสาม หนึ่ง สอง สาม ลอดสอง ลอดสองก็สิมาเป็นเส้นกลางคือเก่า ลอดสองมา มาเป็นเส้นกลาง เนี่ย ลอดสองมา มาเป็นเส้นกลาง ออกมานี่ ฮูนี่ บัดนี้เฮาก็สิเดินเกี่ยวต่ออีก เดินต่ออีกขันหนึ่ง เดินสองก้าว ก้าวที่สองก็สิลงฮูเดียวกับเส้น เส้นสุดท้ายหมู่ออกมานี่ ปั๊บ ข้ามสามลอดสอง จัดเข้าไป จังซี่ นี่มันจะเป็นจังซี่ บัดนี้เดินเส้นที่สามบัดนี้ เดินเส้นที่สามนี่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย <coughs> คือเก่า ข้ามสามกับลอดสองคือเก่า ปึ๊บ นี่ ข้ามสามลอดสอง ลอดสองมาก็สิมาเป็นเส้นกลางนี่ มาเป็นเส้นกลาง พอมาเป็นเส้นกลางปุ๊บ เฮาก็มาเดินต่ออีก เดินต่อก็คือเก่าพี่น้อง นี่ เดินต่อก็มันสิมาข้ามสามอีก หนึ่ง สอง สาม ก็สิมาลงฮูเดียวกับที่เส้นทางหน้าออกมานี่ นี่เฮาก็เอามันลงไป นี่ เส้นหนึ่งออก เส้นหนึ่งเข้า มันสิค้ำกันอยู่นี่ เอาให้เบิ่งชัดๆ เส้นหนึ่งออก เส้นหนึ่งเข้า ค้ำกันอยู่นี่ แล้วก็จัดเข้าบัดนี้ จึ๊บ จัดไม้ตอกไปนำ มาเส้นที่สี่บัดนี้ <coughs> เส้นที่สี่กลายเป็นเส้นสุดท้าย เส้นที่สี่กลายเป็นเส้นสุดท้าย เฮาก็มาข้ามสามอีก <coughs> คือกัน หนึ่ง สอง สาม ลอดสอง อย่าลืมว่าข้ามสามลอดสองเลยพี่น้อง ลายปอกห้า ปอกห้า ข้ามสามลอดสอง เดินสองก้าว อ่า มาก็มาเป็นเส้นกลางอีกคือเก่า เป็นเส้นกลางบัดนี้ก็เดินคือเก่านี่แหละ เกี่ยวมาพี้บัดนี้ เกี่ยวมาพี้ก็ ข้ามสามมาลอดสองก็สิมาลงฮูเดียวกันนี่อีก นี่ ลงฮูเดียวกัน คันบ่เป็นจั่งซี้มันสิผิดโลดเด้อพี่น้องเด้อ คันมัน คันมันตำแหน่งมัน เฮาสานมาแล้วมันบ่มาลงตามที่เฮากำหนดไว้นี่ แสดงว่ามันมีหม่องผิด พี่น้องต้องซอกหาต้นตอหม่องมันผิด เอา บัดนี้เส้นสุดท้ายบัดนี้ เส้นสุดท้ายบัดนี้บ่ได้กุมหลายดอกบัดนี้ คันเส้นสุดท้าย <laughs> เอา ข้ามสาม หนึ่ง สอง สาม ลอดสอง ลอดสอง ข้ามสาม ลอดสองมา มาก็มาเป็นเส้นกลางอีกคือเก่า มาเป็นเส้นกลาง เส้นกลางก็นำมาอีก หนึ่ง สอง สาม ข้ามสาม ลอดสอง ก้าวที่สอง ปึ๊บ นี่ จัดลงมา นี่ บาดนี้ ถือว่าเฮาเดินครบแล้วบัดนี้ เฮาเดินครบทั้งห้าเส้นแล้ว บ่ บ่ได้ย้านมันดีดออกบัดนี้ บ่ต้องย้านมันดีดออก เพราะว่าเฮาเดินครบห้าเส้นแล้ว <coughs> จัดไม้ตอกไปนำ บัดนี้เฮาสิเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง บัดนี้ มันสิง่ายบัดนี้ ง่ายจั่งใดบัดนี้ บ่ต้องไปกุมมัน นี่ ข้ามสาม หนึ่ง สอง สาม เส้นข้างหลังคือเก่าหั่นล่ะ แล้วก็มาลอดสอง มาลอดสองกะ ข้ามสาม ลอดสองก็สิมาออกฮูเดียวกันอีก ระวังตอกสิหัก นี่ รอบแรกนี่เฮาก็จัดเข้ามาให้มัน ให้มันชิดกันกับอันกระบะมืดมันซะก่อนรอบแรก รอบต่อไปมันจะค่อย เฮาก็ค่อยสิเฮ็ดมันห่างออก เพราะว่าข้องปอกห้าเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดจนจอดกันเด้ <laughs> เอา ยังบ่ทันได้ <coughs> เดินสองก้าวไป เออ นี่บ่แม่นสิผิดแล้วบ่บาดนี้ ข้ามสามลอดสอง มาข้ามสามมาลอดสองนี่ เอา มันก็ถืกแล้วเด้ล่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ มาข้ามสามมานี่ มาลอดสองมาเป็นเส้นกลาง เส้นกลางก็ลงนี่ละ ช่องนี่ละ มันสิค้ำกันอยู่นี่เลย จำง่ายๆ คันเดิน คันเฮาเดินครบสามเส้นแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ เออ เดินครบสองก้าวมันสิเป็นจั่งซี้ บางเทื่อเฮาก็ลืม เฮาก็ลืม เฮาอาจสิลืมเดินสองก้าวบางเทื่อ อ่า จึ๊บ สังเกตง่ายๆ อ่า มาเป็นเส้นกลาง เอาเป็นเส้นกลางก็เดินอีกก้าวหนึ่ง นี่ก็มาลงฮูเก่านี่ละ นี่มาค้ำกันจงเจาะอยู่นี่ละอีกอะ เฮาสานขึ้นไปเรื่อยๆ เฮาก็จัดไปเรื่อยๆ ว่าพื้นไม้ตอกซั่ง ช่วงแรกๆ มันก็บ่นั่นดอก บ่อยู่ เฮาก็สานไปเรื่อยๆ ขึ้นไปสูงเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็อันนั้นเอง <coughs> เดี๋ยวมันก็อยู่เอง ขึ้นไปเรื่อยๆ สานขึ้นไปเรื่อยๆ เส้นหลังก็เดินอีก ข้ามสามลอดสอง เวลาเฮาสานไปแล้วเฮาก็คำนวณเอา สำหรับไม้ตอกสานมันอ่อนมันแข็ง เฮาคำนวณเอา เฮาสานไป เฮาคำนวณไปว่ามันรุ่นใดพอดี เฮาก็เหลาใส่ไปนำ <coughs> เฮาก็แก้ไขเพิ่มเติม ถ้ามันอ่อนเฮาก็ <coughs> รอบหน้าเฮาก็ <coughs> เหลาให้แข็งขึ้น แข็งจักหน่อยซี้แหละ จึ๊ก เดินไป เป็นเส้นกลาง เส้นกลางก็เดินอีกก้าวหนึ่งก็มาเป็นเส้นหน้าบัดนี้ จึ๊ก จัดเข้ามา จึ๊ก ง่ายๆ พี่น้อง ตอกซั่งหักได้ต่อ เส้นนี้ มันติวมันบ่ดี ไม้มันติว ติวมันตาย ติวมันตาย เวลาเฮามาเหลามานั่นมันก็ ตอนเหลามันก็บ่หัก แต่ว่าก็คิดว่ามันสิหักอยู่ มันก็ ตอนเฮามาสานมันหัก มันเฮาก็ต่อเอา บ่ยาก เอา ยังบ่ทันได้เดินเส้นกลางหรอ <laughs> เส้นกลางยังบ่ทันได้เดิน ทีละห่างเทื่อมันก็หลง <laughs> เอา บ่ถืกพี่น้อง โอ้ เส้นนี้มันข้ามสอง นี่ สานไปสานมาก็ตาลายเด้ โดยเฉพาะเฮาสานแล้วเฮาส่องลอดผ่านกล้อง <coughs> ข้างเส้นนี้พัดลอดหนึ่ง <laughs> โอ้ย ว่าตัว ตาลายอยู่เด้ผู้สานก็ได้ <coughs> เส้นนี้ก็มาเดินไปบัดนี้ ข้ามสาม คันมันบ่ถืกมันฮู้จักโลดดอก เฮาก็ซอกหาต้นตอมัน ว่ามันผิดอยู่หม่องใด ง่ายๆ ดอก มันบ่ยาก จึก แต่เฮาเหลียวผ่าน ผ่านจอกล้องมันก็เลยบ่เห็นบ่ถนัด เส้นสุดท้าย ข้ามสามก็ลอดสองอีกคือเก่า สานให้เบิ่งช้าๆ ไปนี่นะ กึบ ทางหน้ามันต้อง เส้นทางหน้าคันมันถืกมันต้องมาลงขัดกันจั่งซี้ ข้ามสามมาแล้วสิมาขัดกันจั่งซี้ พอวอโลด นี่ก็ขึ้นมาเดินเส้นหลัง เส้นหลังนี่ก็ข้ามสาม ลอดสอง อ่า มากลับมานี้ เดินอีกก้าวที่สอง ปึ๊บ ข้ามสาม ลอดสอง ตอกส้างมันห่างๆ สีมันต้องได้ใส่ตอกสานแข็งแหน่จักหน่อย จิกจัดเข้า ตอกมันบิดกันเกี่ยวกัน ถอดยาก เอา มานี่ ข้ามสาม เอา มันก็จะเป็นข้ามสี่บัดนี้ โอ้ ตัวนี้มันลอดสามหมดตัวนี้ <laughs> โอ้ย หลงอยู่เรื่อย เอา <coughs> เดินมา มา มาลงฮูเดียวกันนี้ จัด ชึก หนึ่ง สอง สาม ข้ามสาม ลอดสอง ตาลายพี่น้อง มันเบิ่งผ่านกล้องแล้วมันตาลาย มาก็มาเป็นเส้นกลาง เส้นกลางระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ย มันสิออกช่องกลางที่เฮาบาไว้นะ ข้ามสามมาก็สิมาลงทางหน้าเส้นนี้คือเก่า ลอดสอง จึ๊ก มาเดินเส้นหลังอีก ข้ามสาม ลอดสอง มา ปึ๊บ มาลงเส้นหน้า จึ๊ก จัดลงมาให้มันแจบกันซะก่อน จัดลงมาให้มันติดกันกับอันกระบะมืดเลย เพราะว่าช่วงนี้ยังบ่ทันได้ เฮายังสิบ่ทันได้ขยับมันขึ้น มันยังอยู่ในระหว่าง <coughs> สานบ่ทันรอบ คันเฮาสานเต็มแล้วเฮาจั่งค่อยขยับขึ้นไป ชึก บัดนั้นเฮาสิมักห่างมักถี่เฮาก็ขยับเอา ตอกสานยาว มาเป็นเส้นกลางแล้วก็มาชึก ก็ต่อมา ชึก จึก ข้ามสาม บางเทื่อก็หนีจากกล้อง เอา จึกเนี่ย มาจอดกันละบัดนี้พี่น้อง บัดนี้มันสิจอดกันละ จอดกันแล้วก็นี่ ชึก มาลงนี่คือเก่า จึกเส้นหลัง พอมันจอดกันแล้ว บัดนี้เฮาสิสานให้มัน <coughs> ให้ ให้มันห่างขึ้นเด้อบัดนี้ พอมันมาจอดรอบมันละ นี่ มันมาจอดต่อกันละ เฮาก็สิ <coughs> สานขยับให้มันอันนั้นขึ้นบัดนี้ คือบ่ คือบ่จัดลงมาให้มันติดกันว่าซั่นเถาะไป แต่ว่าห่างที่นี่แล้วแต่ผู้มัก สิเป็นลักษณะนี้บัดนี้ มันก็สิเกี่ยวขึ้นไป เกี่ยวขึ้นไป เกี่ยวขึ้นไปจั่งซี้ล่ะ ข้ามสามลอดสองอีกคือเก่านะ นี่คือเป็นวิธีสานของปอกห้าเด้อพี่น้องเด้อ สานของลายปอกห้า ปอกห้าตัวนี้ก็สิเป็นปอกห้าเดียวกันกับปอกห้าที่เพิ่นสานไส้นั่นล่ะพี่น้อง สานไส้ปอกห้าเพิ่นสอบถามผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสานแบบนี้ สานแบบเดียวกันนี่ล่ะ ปอกห้าเดียวกันนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า <coughs> แต่ว่าเราก็บ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อดอกไส้ปอกห้าก็ได้ แต่ว่าก็คิดว่าก็คือสิบ่ยากดอก เจิดขึ้นไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าปอกห้านี่บ่ เราบ่ได้สานลงมาจอดกันคือลายอื่นลายขัดดอก ลายขัดลายอีหลงลายหน่วยลายนั่นนี่ต้องจัดลงมาให้มันนั่นกัน จัดลงมาให้มันอยู่นั่นกัน ให้มันติดกัน แต่ว่าลายปอกห้านี่ให้มันขึ้นไปแบบนี้ล่ะ ชึก ชึก สิ นี่ มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็สิเอาเข้า เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนกว่ามันสิได้ทรงมันพู้นล่ะ ของหน่วยนี้มันสิเป็นของทรงออกๆจักหน่อย เอามาเบิ่งชัดๆอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง สรุปให้เบิ่งชัดๆอีกเทื่อหนึ่ง วิธีเดิน เดินปุ๊บ เส้นสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เดินนี่ขยับเดินต่อมาก็เส้นสุดท้าย บ่ว่าสิเริ่มต้นหรือสิสานมาฮอดขนาดใด แล้วก็ต้องสุดท้ายซะก่อน มาเดินเส้นสุดท้ายมา มาเป็นเส้นกลาง นี่ข้างนี้ก็หนึ่ง สอง เส้นนี้มันสิเข้ามากลางพอดีเนี่ย ข้างนี้ก็หนึ่ง สอง เนี่ย มันสิอยู่นั่นพอดี แล้วแต่ว่าเฮาเดินมาแล้วเฮาก็มาข้ามสามอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ก็มาลอดสอง ยกสองเส้น ลอดสองเส้น บัดนี้เฮาก็สิมาเดินเส้นสุดท้ายอีก กลับคืนไปเดินเส้นสุดท้ายก็คือเก่านี่ เดินมา มาเป็นเส้นกลาง เส้นกลางก็มาเดินต่ออีกก้าวหนึ่ง จิก มาเป็นเส้นหน้าบัดนี้ นั่น เป็นเส้นหน้า เฮาก็ปล่อยมันไว้ซะก่อน เฮาก็มาเดินเส้นท้ายอีก ข้ามสาม ลอดสอง จิก <coughs> ลอดสองมา มาเป็นเส้นกลางคือเก่านี่ มาเดินอีกก้าวหนึ่ง มาเป็นเส้นหน้าบัดนี้ มันก็สิเดินอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เดินอยู่จั่งซี้จนกว่าเฮาสิสานขึ้นไปได้ขนาด จนสิไปเปลี่ยนลายไปเป็นอันนั่นพุ้นล่ะ ลายอันอิหยังเกาะ ลายไผ่กาวพุ้นล่ะ อ้าว อันนี้ข้องปอกห้า เป็นคลิปที่สามที่เฮาเอาขั้นตอนการสานปอกห้า เสียบตอกปอกห้า เริ่มต้นปอกห้าให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เนี่ย คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็พี่น้องติดตามเบิ่งเอา หวังว่าคลิปนี้เสียบปอกห้านี่คือพี่น้องคือสิเข้าใจ เริ่มต้นสานปอกห้านะ ปอกห้าใส่ตอกสานห้าเส้น ตอกซั่งนี่ ตอกซั่งนี่คีบคู่ได้เบิดพี่น้อง คิดว่าเพิ่น เพิ่นก็ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดตอก เอ่อ คีกตอกคู่ก็ได้ สมมุติว่าคีกคู่นี่แบบใด ที่คีกคู่นี่ก็คือสิเอาข้างละสิบสี่เส้นเป็นยี่สิบแปดเส้น คือหน่วยเนี่ย ข้างละสิบสี่เส้นเป็นยี่สิบแปดเส้น หรือสิเอาข้างละสิบห้าเส้น มันก็ถืกคือเก่า เอาข้างละสิบสามเส้น มันก็ถืกคือเก่าพี่น้อง เนี่ย สานปอกห้านะ บางคนเพิ่นก็เอาข้างละสิบเจ็ดเส้น แล้วแต่ผู้สิเอาหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ผู้ถนัด <coughs> สานได้คือกันเบิด อันนี้คือข้องปอกห้าเด้อพี่น้องเด้อ ข้องปอกห้า อ่า หน่วยนี้คือข้องปอกห้า สิแตกต่างกับลายอีหลง ที่สานให้เบิ่งไปก่อนสองหน่วยละ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็พี่น้องก็คอยติดตามอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้สำหรับผู้เข้ามาใหม่ที่ อ่า บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เป็นอยากเป็นก็กดติดตามไว้ คลิปใหม่เฮาต่อเนื่องไปมันสิเป็นตอนใดก็พี่น้องก็สิได้ อ่า เห็นคลิปต่อไปเนาะคันกดติดตามไว้ กดแจ้งเตือนจุดกระดิ่งไว้นำ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปว่ากันใหม่ สวัสดีครับ